ตู้นี้ก็จะเป็นตู้ของเรานะครับ วิธีที่จะทำให้ตู้มันเปิดนี่ก็คือเราจะต้องระเบิดตรงนี้นะครับ ซึ่งการระเบิดตรงนี้ก็จะทำให้ขึ้นสองดาวนั่นแหละ อ่า ทีนี้มันก็จะมี อ่า แถบข้างล่างนะครับ มันเป็นความคืบหน้าคืบหน้าของตอนที่เรากำลังปล้นเงินอยู่ครับ ว่าได้เท่าไหร่แล้ว อ่า ถ้าได้เต็มสิบนี่ก็จะได้ประมาณแสน แสนหนึ่งนะครับ อ่า ทุกคนสังเกตไปที่ไอคอนรูปตังเรานะครับผม โอ้โห ตังขึ้นรัวๆเลยนะครับผม สวัสดีครับผม สวัสดีทุกคนนะครับ อ่า วันนี้ผมก็จะมารีวิวและแจก mod เกม จี ที เอ San Andreas บนมือถือกันอีกแล้วนะครับผม mod ที่ผมจะมารีวิวและแจกวันนี้ก็คือ mod อ่า ปล้นธนาคารนะผม ถ้าเกิดใครสนใจ mod นี้ก็สามารถดาวน์โหลดได้ที่ใต้คลิปนี้นะผม ส่วนวิธีการลง mod นี้ก็จะอยู่ท้ายคลิปนี้เช่นเคยนะครับผม ก็โอเคนะ เรามาเข้าเรื่องกันดีกว่านะครับผม ก็ mod นี้ก็เล่นเพื่อความบันเทิงนะครับผม ก็ห้ามลอกเลียนแบบเป็นเด็ดขาดนะครับผม อ่า ในชีวิตจริงเราอาจจะถูกจับหรืออาจจะ อาจจะถูกยิงตายเลยก็ได้นะครับผม ก็โอเคนะ ก็เล่นเพื่อความบันเทิงครับ อ่า ก็แยกๆด้วยนะครับ เคเกม โอเค ก็ก่อนอื่นเลยนะครับผมก็แนะนำว่าใส่สูตรอมตะก่อนเลยนะครับผมก็ อ่า หน้าแรกครับเนี่ยอันตรงกลางเนี่ย อ่า I N V I N C I B I B L I T Y นะครับ กดไปนะครับผม ส่วนตัวผมจะไม่กดนะครับ เพราะว่าผมได้ใส่สูตรไปแล้วนะ <laughs> ก็คัด อ่า ต่อไปนะครับ ขั้นตอนที่สองก็ให้เราไปที่แผนที่นะ อ่า ทีนี้เรามาดู location นะครับ อ่า ธนาเป็นธนาคารแถวชนบทนะครับ อ่า ก็จะอยู่บริเวณตรงที่ผมกระพริบนะครับ อ่า warp ไปตรงนั้นนะครับ อ่า ผมก็จะ warp ไปนะ อ่า teleport ไปเลย อ่า ผมจะพามาดูลาดราวก่อนนะครับ <laughs> ผมนี่ก็พูดอย่างกัน เอ่อ เดี๋ยวนะ อ๋อ ใช่ใช่ใช่ ตรงนี้แหละ นี่ครับ อ่า แล้วก็เดินไปดูกันนะครับ อ่า เดินเข้าไปเลย อ่า นี่ก็จะเป็นธนาคารแถวชนบทนะครับ อ่า ยามคนนี้ อืม ถามว่าเราจะปล้น อ่า ตู้ ตู้ไหนเป็นตู้ของเรานะครับ ตู้นู้นครับ อ่า จะพาเข้าไปดูนะครับ อ่า ตู้นี้ก็จะเป็นตู้ของเรานะครับ วิธีที่จะทำให้ตู้มันเปิดนี่ก็คือเราจะต้องระเบิดตรงนี้นะครับ ซึ่งการระเบิดตรงนี้ก็จะทำให้ขึ้นสองดาวนั่นแหละ เออ นี่ครับผมมาดูลาดราวกันนะ โอเค นี่จะเป็นตู้เซฟที่เราจะเอาเงินนะครับ ก็ปล้นได้ตู้หนึ่งก็ได้หลักแสนละ <laughs> โอเคนะครับ อ่า ไปเดินไป เดินไปก่อน อ่า พี่ยามก็โหดนะครับผม อ่า เดี๋ยวเราจะเริ่มกันเลยนะครับ ผมก็ไปเสกเสกอาวุธชุดที่สามมานะครับ อ่า จากนั้นก็เลือกไปที่อันนั้นเลยนะครับ อ่า อะไรวะ ระเบิด ระเบิดอะไร ระเบิดรีโมทนะ เราจะเริ่มแผนการแล้วนะครับอืม ถ้าแปะนี้ก็ขึ้นสองดาวเลยนะครับเออแต่ถ้าเราใส่สูตรอมตะแล้วก็ไม่ต้องกลัวนะ อ่าผมแม่ง นอกจากผมจะมาปล้นผมก็ยังยังจะระเบิด <laughs> เอาครับ อ้าวแล้วนะครับปล้นเริ่มปล้นแล้วนะครับอ่า ไหนครับโอ้ยยาม เออหือยามถือลูกซอง เอาไปเลย <laughs> เราต้องการปล้นทั้งหมดแล้วไม่ต้อง ไปครับ งานนี้จะมีตำรวจมากินเผือกด้วยนะเอาไป เอาไป หน้าประตูด้วย อืม อ่าเมื่อกี้นี้ <laughs> ผมไปโดนปุ่มระเบิดนะครับ อ่าตอนนี้ก็ตู้เซฟเปิดแล้วนะครับผมทุกคนอ่า ตอนนี้ตู้เซฟเปิดแล้วนะครับอ่านี่ครับก็จะมีเงิน อ่าให้เราเดินไปที่ตรงตู้เซฟนะครับอ่า จากนั้นก็ให้เราอ่า กดปุ่มนั่งยองๆอย่างเงี้ยครับอ่าตรง analog นะครับอ่าตรงกดตรง analog สองทีอ่ามันจะเป็นนั่งยองๆอย่างนี้นะครับอ่า โอเคนะครับเราแล้วเราก็ไปเดินนั่งยองๆอยู่ตรงนั้นนะครับ อ่ากดเลยครับนั่งยองๆครับ อ่าทีนี้มันก็จะมี อ่าแถบข้างล่างนะครับมันเป็นความคืบหน้าคืบหน้าของตอนที่เรากำลังปล้นเงินอยู่ครับว่าได้เท่าไหร่แล้ว อ่าถ้าได้เต็มสิบนี่ก็จะได้ประมาณแสน แสนหนึ่งนะครับอ่าทุกคนสังเกตไปที่ไอคอนรูปตังเรานะครับผมโอ้โหตังขึ้นรัวๆเลยนะครับผม นี่แหละครับผมใครหา mod แนวงานแบบสิ่งผิดกฎหมายเนี่ยแหมว่าได้ได้ดีขนยาบ้าอีกครับผม <laughs> ขนและขนยาบ้าในเกมนะครับเอออันเนี้ยเอออันนี้ได้เป็นแสนอะทุกคนปล้นครั้งหนึ่ง อ่าทุกคนดูดิ <laughs> แปดหมื่นแล้วตอนนี้ อ่าถ้าจะกดถ้าจะกดพอก็กดได้นะครับกดตรงที่ไอคอนที่มันเป็นรูปคนเดินนะครับ ข้าง ข้างขวานะครับอ่าที่เป็นไอคอนรูปคนเดินนะครับอ่าตอนนี้การปล้นของเราก็จะเสร็จแล้วนะครับอ่าเต็มสิบนะครับอ่าให้มันเต็มสิบนั่นก็จะเสร็จเลย โอเคเต็มสิบโอ้โหปล้นมาแสนหนึ่งก็ได้สี่ดาวเลยนะครับ <laughs> ปล้นมาแสนหนึ่งอ่าได้แสนสามอ่ะ เนี่ยครับผมสำหรับใครที่ต้องการหา <laughs> บอร์ดงานอ่าผิดกฎหมายครับก็คือปล้นแม่งปล้นธนาคารนี่แหละ <laughs> โอ้โหได้แสนหนึ่งครับโอเคแล้วเราก็มาใส่สูตรล็อกดาวน์ครับไม่ใช่สิลดดาวเลยอ่าเลื่อนมาที่หน้าที่สองนะครับอ่านี่เลยครับอันแรกเลย คือสูตรลดดาวนะครับ <laughs> โอ้โหคุณตำรวจครับโอ้โหที่นี่เกิดอะไรขึ้นนะครับ คุณตำรวจครับที่นี่เกิดอะไรขึ้น เมื่อกี้นี้ผมก็ได้ยินเสียงปืนโครมครามโครมครามเนี่ย อ่า <laughs> ถ้าเกิดอยากได้สักสองแสนก็จัดเพิ่มเลยนะครับเนี่ยอ่าผมวันนี้ผมแค่มารีวิวนะครับ <laughs> เห็นไหมครับทุกคนเวลาเราเดินออกจากร้านนี่แม่งตู้มันก็ปกตินะแล้วก็ มียามคนใหม่มามาสปอนใหม่เออ นี่ครับวิธีหาเงินแบบง่ายๆโดยไม่ใช้สูตร <laughs> โอ้ย ก็หาทำไปเนาะก็เพื่อความบันเทิงเนาะ แหมสุดยอดจริงๆ ก็โอเคนะผมก็จะเป็นประมาณนี้นะผมสำหรับ mod ปล้นธนาคารนะผมก็ โอเคนะครับเดี๋ยวเราไปดูวิธีการลง mod นี้กันเลยนะครับผม เรามาดูวิธีการลง mod อ่าปล้นธนาคารกันเลยนะครับผมก็ขั้นตอนแรกก็เหมือนเดิมนะครับให้ท่านผู้ชมไปดาวน์โหลดไฟล์ mod ที่ผมทิ้งไว้ให้ใต้คลิปมานะครับผมพอดาวน์โหลดไฟล์ mod มาเสร็จก็ให้ท่านผู้ชมเตรียมทั้งสองแอปนี้ไว้นะผมแอป จี ที เอ ไอ เอ็ม จี ทู กับแอปแตกไฟล์นะครับผมสองแอปนี้ก็มีดาวน์โหลดอยู่ที่ใต้คลิปผมนะแอปแตกไฟล์นี่ใครจะใช้เป็นแอปไหนก็ได้นะครับผมถ้าใช้เป็นแล้วนะส่วนตัวผมก็จะใช้เป็นแอป อ่า ZArchiver นะผมถ้าเกิดใครกลัวงงก็ใช้แอปนี้ตามผมก็ได้นะครับ ก็โอเคนะครับผมพอดาวน์โหลดไฟล์ mod มาเสร็จก็เข้าไปที่แอปแตกไฟล์นะอ่าจากนั้นก็เข้าไปที่แฟ้มดาวน์โหลดนะครับเพราะว่าผมทิ้งเป็นลิงก์มีไฟล์ เวลาเราดาวน์โหลดผ่าน Google Chrome เนี่ยก็จะอยู่ในแฟ้มดาวน์โหลดนะครับเข้ามาแล้วไปเจอกับอ่า mod ปล้นธนาคารนะผมขั้นตอนแรกก็ให้เรากดแตกไฟล์ไปที่ไฟล์ mod อ่า mod ปล้นธนาคารนะครับหรือกดจิ้มไปที่ไฟล์ mod ปล้นธนาคารนะครับผม อ่าพอจิ้มเสร็จมันจะขึ้นเป็นหน้าแบบนี้จากนั้นก็เลือกไปที่คำสั่งที่สองนะครับ extract here อ่าพอแตกไฟล์มาเสร็จเราก็จะได้อ่าแฟ้ม mod ปล้นธนาคารมานะผมก็กดเข้าไปที่แฟ้มนั้นแล้วก็จะเจออยู่ทั้งหมดสองแฟ้มกับอีกหนึ่งไฟล์นะครับผม อ่าเราจะมีแฟ้ม com rockstar game gta sa กับแฟ้ม จี ที เอ เอ็น จี ทู นะผมก็จะมีทั้งไฟล์ kio และไฟล์ dff นะครับอ่าส่วน ไฟล์รูปภาพสุดท้ายก็จะเป็นไฟล์ location อ่า location จุด mark ที่ตั้งของ อ่าธนาคารนะครับอ่าก็จะอยู่ตรงนี้ครับเป็นธนาคารแถวชนบทนะครับอ่ารอยผม mark ไว้ให้แล้วนะครับผม จะได้ไม่ต้องย้อนกลับไปดูคลิปผมอีกทีโอเคนะ โอเคนะครับขั้นตอนต่อไปก็ให้เรากดค้างที่แฟ้ม com rockstar game gta sa นะครับ อ่าพอกดค้างเสร็จก็จะขึ้นเป็นหน้าแบบนี้จากนั้นก็เลือกไปที่คำสั่งที่ห้านะครับ cut cut หรือย้ายนั่นเอง พอเลือกเสร็จก็เรากดปุ่มย้อนกลับของโทรศัพท์ของเรานะครับ อ่ากดอีกอ่าจากนั้นก็เข้าไปที่แฟ้ม Android แฟ้ม Data อ่าจากนั้นก็กดปุ่มวางได้เลยนะครับปุ่มวางก็จะอยู่ขวามือด้านล่างนะครับปุ่มสีเขียว อ่าก็โอเคนะครับ จากนั้นก็ให้เราเข้าไปที่แฟ้ม com rockstar game gta sa อ่าจากนั้นก็เข้าไปที่แฟ้มไฟล์อ่าบางคนถามว่าจะเข้ามาทำไมก็บอร์ดนี้มันจะมีไฟล์ df อยู่นะครับอ่าก็อย่างที่ผมเกริ่นกันทุกคลิปนะครับก็คือว่า อ่ามือถือ Android สิบเอ็ด เนี่ยอ่าแอป จี ที เอ Img Tool มันไม่รองรับมือถือ Android สิบเอ็ด นะครับ ก็คือว่าไม่อ่านมันไม่อ่านไฟล์ Data นะครับผม เออเราเข้า Data ไม่ได้นะครับ วิธีที่เราจะลงพวกไฟล์ ดี เอฟ ได้เนี่ย มันจะต้องย้ายแฟ้ม TEXDB ไปไว้ข้างนอกก่อนนะครับ เพื่อเพื่อจะได้ทำการไอ้ย้ายแฟ้ม T TEXDB ไปไว้นอก Data ก่อนนะครับ ผมถึงจะทำการลงไฟล์ ดี เอฟ กับไฟล์ txd ได้นะครับผมถามว่าในแฟ้ม TEXDB มีอะไรก็เป็นก็จะมีไฟล์ จี เอ สาม อย่างที่ผมเกริ่นกันทุกคลิปนะครับว่าถ้าเกิดใครยังไม่มีไฟล์ จี เอ สาม จุด img หรือแฟ้ม จี เอ สาม เนี่ยอ่าก็ผมเคยสอนดึงไฟล์ จี เอ สาม ไว้แล้วครับผมผมก็ทำวิดีโอไว้แล้วนะผมเออถ้าเกิดใครไม่อยากไปหาในช่องผมก็ผมก็จะแปะลิงก์วิดีโอสอนดึงไฟล์ จี เอ สาม ไว้ใต้คลิปนี้นะครับผมก็โอเคนะ ก็อย่าลืมไปดึงกันให้ให้ไปเรียบร้อยนะผมสำหรับใครที่ยังไม่มีครับโอเคนะอย่างนั้นกดย้อนกลับมาอ่าขั้นตอนต่อไปนะผมก็ให้เรากดค้างที่แฟ้ม TEXDB นะครับผมอ่าพอกดค้างเสร็จมันก็จะขึ้นเป็นหน้าแบบนี้จากนั้นก็เลือกไปที่คำสั่งรองสุดท้ายนะครับ cut cut หรือย้ายนั่นเองอ่าจากนั้นก็กดเข้าไปที่แฟ้มด้านบนสุดนะครับ ที่มีจุดสองจุดนะครับอ่ามันจะเป็นแฟ้มย้อนกลับนะครับ กดไปเลยนะครับอ่ากดไปอีกอ่าพอมันขึ้นหน้าแบบนี้ก็ใช้นิ้วของเราเลื่อนไปด้านบนสุดนะครับ แล้วก็กดไปที่แฟ้มเดิมนะครับ แฟ้มที่มีจุดสองจุดอ่าพอมันมาถึงหน้าแบบนี้ก็กดปุ่มวางได้เลยนะครับ ปุ่มวางก็จะอยู่ด้านล่างนะครับอ่าปุ่มขวามือด้านล่างครับ ปุ่มวงกลมสีเขียวนะอ่าอย่างที่เกริ่นกันทุกคลิปนะครับอ่ามันจะต้องย้ายแฟ้ม TEXDB ออกมาไว้นอก Data นะครับผม ก็รอสักครู่นะครับสำหรับการย้ายไฟล์
I wanna take it all in, I'm falling. The cityscape by night, wanna catch in my photos. Where you go, every corner twice as bright. They'll be my treasures forever. When I
อ่าก็โอเคนะครับ ผมก็ย้ายไฟล์เสร็จสิ้นไปเรียบร้อยแล้ว กดออกจากแอปแตกไฟล์ได้เลยนะอ่าจากนั้นก็เข้าไปที่แอป จี ที เอ เอ็ม จี ทู นะครับอ่ากด Open เอ็ม จี ไปอ่าจากนั้นก็เข้าไปที่แฟ้ม Android จากนั้นก็เข้าไปที่แฟ้ม TEXDB อ่าจากนั้นก็ให้เราเลือกไปที่ จี เอ สาม จุด img นะครับอ่าพอจิ้มเสร็จก็กดปุ่ม select ด้านล่างนะครับอืมอ่าจากนั้นก็ให้เรากดจุดไปที่จุดสามจุดด้านบนนะครับผมขวามือด้านบนอ่าจากนั้นก็เลือกไปที่คำสั่งที่สองนะครับ add file with replace อ่าจากนั้นก็กดเข้าไปที่แฟ้มที่สองนะครับอ่าก็จะเป็นแฟ้มย้อนกลับนะอ่ากดไปอีกอ่าพอมาถึงหน้าแบบนี้ก็เข้าที่แฟ้มดาวน์โหลดนะอ่าจากนั้นก็เข้าไปที่แฟ้ม mod ปล้นธนาคารอ่าจากนั้นก็เข้าไปที่แฟ้ม จี ที เอ เอ็ม จี ทู อ่าจากนั้นก็เลือกทั้งสามไฟล์นี้ครับผมอ่าไฟล์ ดี เอฟ เอฟ แล้วก็ไฟล์ ซี โอ แอล ด้วยนะอ่าโอเคพอเลือกเสร็จก็กดปุ่ม select ด้านล่างนะครับอ่า select บอกพี่อ่ารอมันประมวลผลสักครู่โอเคนะครับ จากนั้นก็ให้เรากดไปที่จุดสามจุดด้านบนนะครับอ่าจากนั้นก็เลือกไปที่คำสั่งที่ห้านะครับ reboot อ่าแล้วก็รอสักครู่นะครับผมสำหรับการรีบูตไฟล์ อ่าก็โอเคนะครับผมจากนั้นก็กดออกจากแอปนี้นะครับผมก็เหลือขั้นตอนสุดท้ายแล้วนะครับผมก็ ขั้นตอนสุดท้ายก็คือขั้นตอนที่เราจะต้องย้ายแฟ้ม T E X T E X D B ไปไว้ที่เดิมนะครับถ้าเราไม่ย้ายแฟ้ม T E X D B ไปไว้ที่เดิมก็ จะอาจจะทำให้ mod นั้นเล่นไม่ได้นะครับหรือบาง mod ก็อาจจะบั๊กไปเลยนะครับผมก็โอเคนะก็เข้าไปที่แอปแตกไฟล์นะครับอ่าจากนั้นก็เข้าไปที่แฟ้ม Android อ่าจากนั้นก็เรากดค้างที่แฟ้ม T E X D B นะครับผม อ่าพอกดค้างเสร็จก็จะขึ้นเป็นหน้าแบบนี้จากนั้นก็เลือกไปที่คำสั่งที่ห้านะครับ cut cut ย้ายนั่นเอง พอเลือกเสร็จก็เราเข้าไปที่แฟ้ม Data อ่าจากนั้นก็เข้าไปที่แฟ้ม com rockstar game gta sa อ่าจากนั้นก็เข้าไปที่แฟ้มไฟล์ อ่าจากนั้นก็กดปุ่มวางได้เลยนะครับ อ่าก็โอเคนะขั้นตอนนี้ก็สำคัญนะครับผมสำหรับ อ่าสำหรับการที่ลงพวกไฟล์ ดี เอฟ กับไฟล์ ที เอ็กซ์ ดี อะไรพวกนี้ก็อย่าลืมมาย้าย แฟ้มกลับมาไว้ที่เดิมนะครับผมสำหรับมือถือ Android สิบเอ็ด ขึ้นนะ เป็นตั้งแต่มือถือ Android สิบเอ็ด ขึ้นนั่นแหละ แต่ สิบสอง นี่ผมไม่รู้กันเพราะว่าผมก็ยังไม่ได้อัปเดตอะไรโอเคนะก็ผมก็ย้าย ย้ายแฟ้มมาไว้ที่เดิมแล้วนะผมก็ทีนี้ก็เสร็จสิ้นแบบสมบูรณ์แล้วนะครับผมก็ ก็ mod นี้ก็เล่นเพื่อความบันเทิงนะครับผมก็ห้ามลอกเลียนแบบเป็นเด็ดขาดนะครับไม่อาจ หรือไม่ก็อาจเราจะอาจจะโดนถูกจับหรือถูกยิงตายก็ได้เลยนะครับผมก็เป็นยังไงบ้างผมถ้าชอบคลิปนี้ก็ อย่าลืมกด Like เพื่อเป็นแรงใจผมได้ทำคลิปต่อไปด้วยนะครับผมเออถ้าเกิดใครยังไม่ได้กด Subscribe กดกระดิ่งก็ฝากกด Subscribe และกระดิ่งด้วยนะผมเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของผมนะครับ เออถ้าเกิดมีอะไรผิดพลาดไปผมต้องขออภัยมาที่นี้ด้วยนะผมก็ขอบคุณทุกคนที่รับชมนะครับ อ่า วันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมก็เอาไว้เราไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมก็ สวัสดีครับ